สนับสนุนโดย Operation บิม การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
คุณวีระมีปัญหาเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่
ครับผม
เป็นมานานกี่ปีแล้วครับ
เออจริงๆแล้วผมเป็นมาตั้งแต่ เอ่อ พุทยังยังยังไม่ใช่เป็นมะเร็งนะครับเป็นเป็นริดสีดวงก่อนครับ
เริ่มต้นเป็นริดสีดวง
ครับเป็นตั้งแต่วัยรุ่นนะครับประมาณยี่สิบกว่าครับ
ประมาณยี่สิบกว่า
ครับผม
เอ่อตอนนั้นสักปีปีไหนดีฮะ
โอ้ตอนนี้ผมอายุหกสิบแล้วครับ
หกสิบประมาณ ยี่สิบกว่าก็สี่สิบปีที่แล้ว
ใช่ครับ
อ้าวสี่สิบปีที่แล้วเป็นเริ่มจากริดสีดวง
ครับ
เสร็จแล้ว
คือ คืออยากจะบอกว่าผมเป็นคนพฤติกรรมแบบน้ำไม่ค่อยทานผักไม่ชอบ
ไม่ดื่มน้ำไม่ทานผัก
ครับก็คือไม่มีไฟเบอร์ที่เป็นกากอาหาร
เนื้อสัตว์อย่างเดียว
ครับ
อ่าฮะ
ทานเนื้อทานเนื้อสัตว์อะไรแต่ผมจะไม่ทานสัตว์ใหญ่นะ
พฤติกรรมบริโภคเป็นยังไงฮะ
ก็อย่างที่ว่าก็คือว่าทานน้ำน้อย แล้วก็ผักไม่ค่อยทาน
การขับถ่าย
การขับถ่ายก็ทำให้เป็นเอ่อริดสีดวง
ก็ กี่วันครั้งจำได้ไหมตอนนั้น
เอ่อตอนนั้นผมทานผมดื่มสุราด้วยนะครับ
อืม
เวลาผมเป็นริดสีดวงเนี่ยผมเพิ่งมารู้ว่าเวลาดื่มสุราเนี่ย มันทำให้เกิดการอักเสบ
ครับ
ผมต้องลางานบ่อยๆคือเวลานั่งขอโทษนะนั่งได้แค่แก้มก้นไม่ซ้ายก็ขวานั่งเต็มไม่ได้
อืม
เพราะอักเสบผมเป็นแบบกีบมาไฟ
อ๋อ
เป็นแบบกีบมาไฟทรมานมากนะครับผมอยากจะบอกว่าถ้า
ที่เขาบอกว่ายืนแล้วลมมันเย็นนั่นนะฮะ
อ่าครับอยากจะบอกว่าทุกท่านถ้ามีลูกบอกลูกบอกหลานเลยนะครับดื่มน้ำเยอะๆทานผักมากๆผักที่ปลอดสารพิษนะครับ
ครับครับอ้าวเสร็จแล้ว
<laughs> แล้วก็ครับเพราะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะให้เราหลีกหนีจากการเป็นริดสีดวง
เสร็จแล้วว่าจากริดสีดวงธรรมดามันลุกลามใหญ่โตไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับผม
จนอาการรุนแรง
เออเพิ่งมาเป็นมีอาการรุนแรงเมื่อปีห้าสี่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
คือคือการเป็นริดสีดวงของผมเนี่ยเออมันเป็นตั้งแต่ยี่สิบกว่าเนี่ยมันจะเป็นเป็นหายหายพอพอเรารู้ว่าทานทานเออเหล้าเนี่ยมันจะทำให้มีอาการเราก็หยุดผมก็เลิกเหล้าเลิกบุหรี่หมดตั้งอายุสามสิบ
อืม อืม อ่าฮะ
แต่ ใช่ว่าเราเลิกแล้วอาการอักเสบจะไม่มีนะครับ
อืม
มันก็ยังมีเป็นบางครั้งไม่ทราบว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรการอักเสบเนี่ย
ครับครับ
พออักเสบปุ๊บเราก็ ไปไปทำงานไม่ได้ต้องลางานสองสามวันนะจะซื้อพวกเอ่อยาสอดนะฮะ
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วพอช่วงที่ช่วงที่มันจะมีอาการเอ่อหนักเนี่ยมันจะมีอาการลักษณะแบบเหมือนกับเราท้องเสีย เราจะมีอาการเหมือนท้องเสียประมาณหนึ่งอาทิตย์ คือถ่ายบ่อย
โอ้โห เสียเป็นอาทิตย์เลยเหรอฮะ
ครับท้องเสียคือมันไม่ใช่ท้องเสียแบบเหลวนะฮะคือไม่ใช่เป็นน้ำโจ๊กอะไรงั้น
เอ่อ
คือแบบเป็นเป็นของเหลว ถ่ายถ่ายเหลว
อืม
ถ่ายเหลวเนี่ยแต่ว่ามันเออผมจะถ่ายอยู่เนี่ยวันนึงเนี่ยนะฮะประมาณสี่ห้าครั้ง
โอ้โห
วันละนะครับเป็นอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะอาจารย์ครับเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันฮะปกติเป็นฤทธิ์สีดวงเนี่ยก็คือถ่ายจะแข็ง นี่แสดงว่ารุนแรงมาก
อ๋อไม่อะค่ะ คือถ่ายเหลวก็ทำให้เป็นริดสีดวงได้เพราะมันเกิดการระคายเคือง
อ๋ออ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ถ่ายเหลวนะฮะก็พึงสังวรว่าอาจจะเป็นริดสีดวงขั้นรุนแรงอย่างของคุณวีระได้
ครับผม ครับผมแต่แต่แต่ที่ผมพูดมาไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่ถ่ายแข็งนะหมายถึงว่าก่อนหน้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะถ่ายแข็งคือเราไม่ทานน้ำลักษณะถ่ายแข็ง
ครับครับ อืม
นะครับ อย่างอย่างที่ผมเคยได้ยินมาว่าคนที่ไม่ทานน้ำเนี่ยเวลาร่างกายมันต้องการน้ำเนี่ยมันไม่รู้ไปเอาน้ำที่ไหนมันก็เอาน้ำจากอุจจาระเราเนี่ยฮะ
ครับ
เอาน้ำจากอุจจาระเราทำให้อุจจาระเราแข็ง
อ่ามันก็จะดูดซึมออกทางเส้นเลือดไอ้ลำไส้ใหญ่
ฮะ ครับ ครับตอนนี้ก่อนจะมาเกิดเหตุเนี่ยที่ที่เป็นมะเร็งเนี่ยก็คืออย่างที่ว่า
ถ่ายเหลว
หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์
ครับ
หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ตอนนี้ก็ถ่ายทุกวันเหมือนกัน แต่ว่าถ่ายแบบกระปิดกระปอยฮะ ถ่ายเหลวฮะถ่ายเหลวแต่นิดหน่อยไม่เหมือนไม่เหมือนอาทิตย์แรกอาทิตย์สุดท้ายเนี่ย นะครับจะถ่ายแบบกระปิดกระปอยแต่ปวดบ่อย
เหมือนขี้นกอ่ะ
ใช่ครับ
เออ
แต่เหลวนะฮะแต่เหลวไม่แข็ง
อ่าฮะ
เสร็จแล้วผมก็เออมีอาการแบบ คือจะเบ่งให้มันออกเยอะอ่ะ
แต่เบ่งไม่ได้ไม่ออก
ใช่ไหม เบ่งแล้วมัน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 ถ่วงที่ทวารนะ มันเหมือนมีอะไรแบบมันหนักๆถ่วงๆอยู่เงี้ย แล้วมันจะ
ปวดหน่วงหน่วง
ใช่ครับใช่ครับจะปวดแบบหน่วงๆตรงตรงทวารผมก็
ครับ
ไม่ไม่เบ่งแฟนบอกอย่าไปเบ่ง ผมก็ไม่เบ่ง
อ่า
นะฮะเคยไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเอออย่างนี้อาจจะเป็นริดสีดวงนะ ไปผ่าตัดไหมผมบอกผมไม่ผ่าครับเพราะว่าถ้าเกิดผ่าเนี่ยผมเคยเห็นว่าคนที่ผ่าแล้วริดสีดวงกลับมาเป็นอีกผมก็เลยไม่ผ่า เสร็จแล้วอาการเนี่ยมันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วมีอาการเสียวแป๊บด้วยนะครับที่ตรงตรงทวารเราฮะเสียวแป๊บมาเนี่ยผมก็ไม่เคยเป็นนะอาการนี้ผมก็เอ๊ะไม่ดีแล้วผมก็กลับไปหาคุณหมออีก
อืม มีก้อนเนื้ออยู่ในนั้นแล้วล่ะ
ครับก็ไปนัดผ่าตัดเลย
นะ ผ่าตัดเลยเพื่อจะพิสูจน์ว่ามันเป็นเนื้องอกหรือเป็นมะเร็ง
ใช่ครับ
นะฮะ
พอตัดมาแล้วปรากฏว่า คุณหมอบอกว่าสองหรือสามระยะ
ระยะที่สองหรือสามละ
ครับ ผมก็เฉยๆผมบอกว่าเออคุณหมอผมคุณหมอบอกกลัวไหมผมไม่กลัวเป็นมะเร็งเนี่ยมันเหมือนกับโรคสามัญประจำบ้านใครๆก็เป็นได้
โอ
นะครับใค้รๆก็เป็นได้ผมไม่เฉย
โอ้ทำไมจิตใจคุณเข้มแข็งจังเลยนะฮะ
ผมไม่เฉยผมไม่กลัวเพราะว่าเพราะว่าโรคทุกโรคอะฮะมันก็เหมือน โรคสามัญประจำบ้านนะใครๆก็เป็นได้บางทีคนไม่เป็นมะเร็งตายก่อนเราก็ยังมีเลย
คุณหมออธิบายไหมครับว่าขั้นตอนการรักษาจะทำยังไงต่อไป
ต้องผ่าตัดแล้วครับตอนนี้
อ่า
ผ่าตัดใหญ่เลย
อ่า
บอก ผม บอกเออคุณหมอบอกว่ามันต้องอดอาหารนะฮะ
อืม
อดอาหารเสร็จแล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะผ่าตัด
ครับ
ผมบอกรีบเลย
อ่า
ไม่รอช้าเลยครับ
ผ่าตัดทำต้องทำใช้เอ่อใช้เคมีบำบัดอะไรด้วยไหม
ไม่ไม่ฮะไม่ครับ
ตัดอย่างเดียว
ครับผ่าตัดออกมาก่อนพอผ่าตัดมาผมก็อยู่ห้อง ไอ ซี ยู สองวัน
ครับ
นะครับมัดผมแบบตาสังเลยกระดิกตัวไม่ได้เลยมีสายอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย นะครับเสร็จแล้วพอ พอผมออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู คุณหมอก็มาบอกว่าเออตัดออกมาเนี่ยเท่าลูกไข่ไก่
ไข่ไก่เลย
เขาลูกไข่ไข่ไก่เลยฮะตรงตรงทวารไม่ได้บอกฮะเบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์ไม่ได้บอก
เบอร์อะไรบอกไหมฮะ
ลูกใหญ่มากเลย
เออ
แล้วก็คุณหมอบอกว่าคว้านไปหมดเลยนะครับตอนนี้รูดซิปปิดทวารแล้วไม่มีทวารแล้ว นะครับแล้วก็ตัดลำไส้เนี่ยขึ้นไปอีก
กี่
เออผมจำไม่ได้แต่ว่ากลับมาต่อไม่ได้แล้วต้องถ่ายหน้าท้อง
โอ
ต้ลอดชีวิต ผมบอกอ๋อดีนะไม่ต้องใช้ห้องน้ำเลยเออ เออมันก็ดีอย่างหนึ่งนะไม่ต้องใช้ห้องน้ำเราไปไหนไม่ต้องห่วง เนี่ยเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
ต้องมีกระเป๋าโดเรมอน
ไม่ต้องฮะ
ไม่ฮะมีกระเป๋า
คราวนี้เป็นถุงอ่าไม่ใช่โดเรมอน
<laughs>
อันนี้เปิดออกเมื่อเวลาจำเป็น
เออคือคือจิตใจของคุณวีระดีมากแต่ก็คือตัดแล้วหายเลยไหม
ครับ ตัดแล้วก็คือว่าคุณหมอจะนัดบอกว่าเอออันนี้ตัดแล้วนะคุณหมอบอกว่าคุณวีระโชคดีนะ
อืม
ชิ้นใหญ่ที่เรามาตรวจเนี่ยเป็นแค่ระยะที่หนึ่งเอง
ครับ
โชคดีจากที่ไปตรวจดูชิ้นเล็กๆนะว่าสองหรือสามแต่พอมาดูชิ้นใหญ่ทีหนึ่งอ้อระยะที่หนึ่ง
อืม
ก็เสร็จแล้วก็นัดอีกสามเดือนให้ผมไปหาคุณหมอที่ทำเกี่ยวกับเคมีบำบัด
ครับ
นะก็นัดอีกสามเดือน หลังจากสามเดือนผมก็ ไปหาคุณหมอคุณหมอก็เจาะเลือดต้องเจาะเลือดก่อนนะชั่งน้ำหนักอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เสร็จแล้วดูผลปรากฏว่าคุณหมอบอกว่า คุณวีระตอนที่ผ่าตัดน่ะมีค่าของมะเร็งอ่ะเจ็ด
อ่าฮะมีค่าอยู่ที่เจ็ด
อยู่ที่เจ็ดนะครับเสร็จแล้วหลังหลังหลังจาก
ไอ้ tumor marker นะฮะ
พอพอพอมาเจาะนี่มาดูปุ๊บเหลือแค่สอง คุณวีระไม่ต้องให้คีโมไม่ต้องใช้แสง
อ่า
นะ ผมก็ผมก็ตั้งใจผมจริงผมนึกในใจนะฮะ ถ้าคุณหมอให้ผมก็ไม่เอา เพราะผมเคยได้ยินอาจารย์เคยพูดว่าการให้คีโมหรือหรือเคมีบำบัดเนี่ย มันมีมันมันดาบสองคมฮะมันไปฆ่าเซลล์ที่ดีด้วย แล้วก็เซลล์ร้ายด้วยเพราะนั้นร่างกายเราก็จะ
อืม
weak นะเมื่อร่างกายเรา weak ทีนี้เราจะทำอะไรมันก็จะลำบากกว่าจะฟื้นมาต้องใช้เวลา
แล้วแล้วตอนนี้ที่เป็นเนี่ย
เขาบอกว่า
คุณวีระทานทานแบบไหนฮะ
ก็ทานผมทานผมทานครั้งละสองแล้วก็ทำทานน้ำมังคุดด้วย
ครั้งละสองเม็ดสองแคปซูล
ครับ ครับวันละสามเวลา
วันละสามเวลาแล้วก็พร้อมกับน้ำมังคุดด้วย
บางครั้งก็สี่เวลา ครับ น้ำมังคุดนี่บางทีผมก็เออ คือทานหนึ่งหนึ่งหนึ่งซองเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ยผมอาจจะดื่มทีเดียวหรือว่าแบ่งดื่มแต่แต่วันละหนึ่งหนึ่งซอง
แบ่งกันดื่มได้ อ่าฮะ
แล้วก็ดื่มแล้วก็ทานแคปซูลด้วย
ตอนนั้นเนี่ยเป็นขั้นที่หนึ่งอยู่
ควบคู่กัน ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
นี่ทานมานานแค่ไหนแล้วครับ
ตั้งแต่เดือนตุลาครับ
ตั้งแต่เดือนตุลาก็ประมาณหกเดือน
ครับ
เกือบหกเดือนได้
ครับ
ผมผมเรียนถามว่าอย่างคนที่เป็นมะเร็งอย่างนี้เนี่ยทานเข้าไปแล้วมันจะไปช่วยทำอะไรกับร่างกาย เพราะว่า จริงๆแล้วยังเหลือคือเหลือความเป็นค่าของมะเร็งอยู่เล็กน้อยที่ยังสงสัยกันอยู่
ครับ คือผมผมเชื่อว่า เซลล์มะเร็งมันคงเอาออกไม่หมดอะ
ครับ
นะฮะโอกาสที่ ร่างกายของเราเมื่ออ่อนแอมันก็จะลามปามขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วมันก็จะกลับมาใหม่ที่เรา recurrence นะครับ
ครับ
แคปซูลของเรานะฮะสิ่งที่ชัดเจนที่สุดการทดสอบของเราก็พบว่ามันไปเอาอีกแล้วนะฮะที่งงอีกแล้วนะฮะ
<laughs>
เพิ่มเพิ่มเม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า ที เอช สิบเจ็ด
ครับ
นะครับ สูงมากเลยเพิ่ม ที เอชสิบเจ็ด
อืม
สูงมากแล้วก็เพิ่ม ที เอช หนึ่ง
ครับ
ก็สองเท่านะครับ
อืมฮึ
ข้อมูลในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาในศตวรรษ ในห้า สี่ห้าปีที่ผ่านมา เป็นที่ยืนยันว่า ที เอช สิบเจ็ด ในร่างกายของเราเนี่ย สามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วจริงๆก็ทดสอบกับหนู
ครับ
นะฮะแล้วก็มีความพยายามอย่างยิ่งที่สร้าง ที เอช สิบเจ็ด ขึ้นมา เพาะ ที เอช สิบเจ็ด ขึ้นมาโดยการเอาจีนมนุษย์เนี่ยฝังเข้าไปในแบคทีเรียหรือเชื้อรา
ครับ
และให้แบคทีเรียเชื้อราเนี่ยมันขยายตัวอย่างรวดเร็วเพื่อจะสร้าง
อืม
ที เอช สิบเจ็ด
ครับ
หลังจากนั้นก็ทำ ที เอช สิบเจ็ด ให้มันบริสุทธิ์
แล้วก็ฉีด
แล้วก็ทำเป็นวัคซีนหรือเป็นยารักษามะเร็ง
อ่าฮะ ครับ อืม
ซึ่งช่วงระยะเวลาเนี่ยต้องใช้สามปีถึงห้าปีนะครับคนที่ทำวิจัยเรื่องนี้อยู่ที่เท็กซัส
ครับ
แล้วก็ได้รางวัลรับรางวัล นักวิทยาศาสตร์ดีเด่นไปในปีนั้นไปนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่เราเราพบด้วยความประหลาดใจก็คือว่าจริงๆไม่ได้ความประหลาดใจด้วยความดีใจก็คือว่า เราเองเราให้คนกินขีดสี่แคปซูลต่อวัน
อืม
ร่างกายของเราสร้าง ที เอช สิบเจ็ด ขึ้นมาห้าเท่าในเวลาสิบห้าวัน
ทั่วไปทุกคนเป็นเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดนะฮะก็ก็
อืม
ที่ที่เข้าไปในห้องแลบเรานะฮะให้กินสี่แคปซูลต่อวันเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
นักวิทยาศาสตร์ที่อเมริกาเขาพยายามที่จะเพาะ ที เอช สิบเจ็ด ให้ออกมาให้คนใช้
อ่า
เป็นยาซึ่งใช้เวลาผมว่ากว่าจะเสร็จเนี่ยก็คงสามปีห้าปีแล้วก็คงแพงมากมายมหาศาล
ครับ อืม ครับ
ของเรากินสี่แคปซูลต่อวัน ที เอช สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นมา ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบห้า เอ่อผมอยากจะเรียนว่าไอ้ข้อมูลที่เราพบอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
มันทำให้เรามีความมั่นใจมากว่าสิ่งที่เราให้ผู้บริโภคได้ใช้ไปเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต
ครับ
มันไม่เพียงยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับปัจจุบันนี้แต่เนื่องจากว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเราพูดได้แต่เพียงว่า เราเพิ่ม ชีวิต
ชีวิต
ให้กับเวลา นะฮะโปรดฟังให้ดีนะนึกตามไปนะเพิ่มชีวิตให้กับเวลา แล้วเราเริ่มเพิ่มเวลาให้กับชีวิต
อ่า
และเราเนรมิตชีวิตให้ใหม่ครับ
โอ้ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์หน่อยครับ